สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ English with Teacher Nick อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของ verb to be ค่ะ is, am, are ในประโยคบอกเล่าปฏิเสธและคำถาม จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นการอธิบายการใช้ is, am, are นะคะว่า are ใช้กับอะไร is ใช้กับอะไร และ I ใช้กับอะไรนะคะ ซึ่ง is, am, are นี่มีความหมายว่าเป็น you คือ ซึ่งในคลิปนี้นะคะจะอธิบายเกี่ยวกับประโยคบอกเล่าและประโยคปฏิเสธก่อนค่ะ มาดูวิธีการใช้ is, am, are กันค่ะ ในประโยคบอกเล่าและปฏิเสธนะคะ เริ่มกันที่ I ค่ะ I ใช้ในประโยคบอกเล่า โดย I จะใช้กับ am เท่านั้นนะคะ จะไม่มี I is, I are เด็ดขาดค่ะ ยกตัวอย่างเช่น I am a little girl ฉันเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่ง I am from Brazil ฉันมาจากประเทศบราซิล I am Chinese ฉันเป็นคนจีน I am in the classroom ฉันอยู่ในห้องเรียน ต่อไปค่ะ เรามาดูรูปย่อของ I นะคะ I โดยปกติเนี่ยเราจะใช้กับ I am ใช่ไหมคะ รูปย่อของเราจะออกเสียงว่า I'm I'm I apostrophe m ยกตัวอย่างเช่น I'm a little girl. I'm from Brazil. I'm Chinese. I'm in the classroom. I'm Henry. I'm pretty เป็นต้นค่ะ ต่อไปค่ะ การใช้ am ในประโยคปฏิเสธนะคะ I am หรือว่า I'm นะคะ เราจะใช้ I am not I am not นะคะ ในประโยคปฏิเสธ ยกตัวอย่างเช่น I am not a little girl ฉันไม่ได้เป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ I am not from Brazil ฉันไม่ได้มาจากประเทศบราซิล I am not Chinese ฉันไม่ได้เป็นคนจีน I am not in the classroom ฉันไม่ได้อยู่ในห้องเรียน I am not Henry ฉันไม่ใช่เฮนรี่ I am not pretty ฉันไม่สวย ฉันไม่น่ารักนะคะ เราจะใช้ I'm not ก็ได้นะคะ แทน I am not ไม่ผิดค่ะ ต่อไปค่ะ การใช้ is ในประโยคบอกเล่านะคะ ประธานที่จะใช้กับ is ก็คือ she, he, it หรือหนึ่งคนหนึ่งสิ่งหนึ่งอัน ก็จะเป็น she is, he is, it is ยกตัวอย่างเช่น He is in the room ผมอยู่ในห้อง She is tall and slim หล่อนผอมและสูง Arena is an American Arena เป็นคนอเมริกัน It is my car มันเป็นรถของฉัน This is a yellow duck นี่มันคือเป็ดสีเหลือง That is a beautiful picture นั่นมันเป็นรูปภาพที่สวยงาม ต่อไปค่ะ เรามาดูรูปย่อในประโยคบอกเล่าของการใช้ is กันนะคะ ประธาน he, she, it หนึ่งคนหนึ่งสิ่งหนึ่งอัน เราจะใช้กับ apostrophe s ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น He's in the room. She's tall and slim. Arena's an American. It's my car. That's a yellow duck. That's a beautiful picture. เป็นต้นค่ะ ต่อไปค่ะ การใช้ is ในประโยคปฏิเสธนะคะ เราจะใช้ is not หรือมีรูปย่อด้วยค่ะ ก็คือ isn't ดังต่อไปนี้นะคะ He is not in the room. He isn't in the room. ผมไม่ได้อยู่ในห้อง She is not tall and slim. She isn't tall and slim. หล่อนไม่ได้ผอมและสูง Irina is not an American. Irina isn't an American. Irina ไม่ได้เป็นคนอเมริกัน It is not my car. It isn't my car. มันไม่ใช่รถของฉัน This is not a yellow duck. This isn't a yellow duck. นี่มันเป็นเป็ดสีเหลือง That is not a beautiful picture. That isn't a beautiful picture. นั่นมันไม่ได้เป็นรูปที่สวยงาม ต่อไปค่ะ การใช้ are ในประโยคบอกเล่า you, we, they หลายสิ่ง หลายคน หลายอัน อย่างเงี้ยนะคะ เราจะใช้ are ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น They are German. พวกเขาเป็นคนเยอรมัน We are from Thailand. พวกเรามาจากประเทศไทย My friends are friendly. เพื่อนๆของฉันเป็นมิตร You are busy. คุณดูยุ่งๆนะ หรือคุณยุ่ง My pets are happy. สัตว์เลี้ยงของฉันมีความสุข The balls are round. ลูกบอลหลายลูกมีลักษณะกลม My bags are black. กระเป๋าหลายใบของฉันเนี่ยมีสีดำ เรามาดูการใช้ are ในประโยคบอกเล่าที่เป็นรูปย่อกันนะคะ you, we, they หลายสิ่ง หลายคน หลายอัน เวลาใช้รูปย่อก็จะบวกกับ apostrophe re ค่ะ อย่างเช่น They're German. We are from Thailand. My friends are friendly. You're busy. My pets are happy. The balls are round. My bags are black. โดยเฉพาะ my pets, the balls, my bags อย่างเงี้ยนะคะ ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยใช้รูปย่อเท่าไหร่ค่ะ แต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะคะ แต่เขาไม่นิยมค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดู are ในรูปแบบปฏิเสธนะคะ You, we, they หลายสิ่งหลายคนจะใช้กับ are not ค่ะ They are not German. พวกเขาไม่ได้เป็นคนเยอรมัน We are not from Thailand. พวกเราไม่ได้มาจากประเทศไทย My friends are not friendly. เพื่อนๆของฉันไม่เป็นมิตรเลย You are not busy. คุณก็ไม่ได้ยุ่งนะ My pets are not happy. สัตว์เลี้ยงของฉันไม่มีความสุข The balls are not round. ลูกบอลหลายลูกนี้ไม่กลม My bags are not black. กระเป๋าหลายใบของฉันไม่ใช่สีดำ การใช้ are ในรูปย่อนะคะในประโยคปฏิเสธก็คือ you, we, they หลายสิ่งหลายคนเหมือนเดิมนะคะ จะใช้กับ aren't ออกเสียงว่า aren't นะคะ They aren't German. We aren't from Thailand. My friends aren't friendly. You aren't busy. My pets aren't happy. The balls aren't round. My bags aren't black. เอาละค่ะ มาถึงช่วงของการสรุปการใช้ verb to be ในรูปบอกเล่าและปฏิเสธกันแล้วนะคะ is, am, are ใช้อย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากแบบฝึกหัดเอาไว้ด้วยค่ะ practice 1 นะคะ การใช้ verb to be ค่ะ การเติม is, am, are ให้ถูกต้องนะคะ ทั้งหมด 20 ข้อ อย่าลืมไปทำนะคะ ตั้งใจทำแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกด like share and subscribe กดกระดิ่งมาให้ครูนิกกี้ด้วยนะคะ จะได้พบกับการเรียนภาษาอังกฤษแบบง่ายๆสไตล์ครูนิกค่ะ บ๊ายบายค่ะ